นะคะใครที่ชอบถ่ายรูปนี่โอ้โหคงสนุกสนานน่าดูเลย
ถ้า ถ้า ถ้าชอบธรรมชาติที่นี่จะมีพันไม้มากมายนอกจากกระเจียวปทุมมา
ค่ะ
แล้วยังมีกลุ่มของหงหงเหินที่เขาเรียกว่าดอกข้าวพรรษาที่ห้อยย้อยลงมาค่ะ
สวยๆแต่ดอกเขาจะไม่ค่อยทนหรือเปล่าคะดูเขาจะบอบบางหน่อย
ไม่ค่อยทนเขาจะบางๆค่ะเป็นดอกข้าวพรรษา
ค่ะ
ก็
ที่นี่ก็มี
ที่นี่ก็มีค่ะเรามีสายพันธุ์เยอะค่ะนอกจากดอกไม้ในในตระกูลของไม้ฤดูฝนแล้วเรายังมีไม้ดอกไม้ประดับอื่นๆอีกมากมาย
อืม
มีดอกหน้าวัวซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ตอนนี้การผลิตยังไม่เพียงพอต่อท้องตลาดเราก็มีการแนะนำเกษตรกรว่าจะผลิตยังไงให้ให้ ให้เจริญเติบโตดีและต้องการ มีความต้องการของท้องตลาดได้ดีพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ราฟดาต้านะคะ
ค่ะสีชมพูอัน
สีชมพูจะมีกลีบเส้นเส้นสีออกแดงๆ
ขาวขาวแดงนะคะ
ขาวแดงค่ะ อันนี้ราฟดาต้าค่ะ
อืม สวยทุกสายพันธุ์เลย
สวยทุกสายพันธุ์ค่ะมันจะขึ้นปลูกผสมผสมกันอันนี้จะเป็นพันธุ์ลัดดาวันทั้งหมดเลยค่ะ จะเป็นกระเจียวนะคะอันนี้จะเป็นกระเจียวทั้งหมดเลย
ค่ะจุดสังเกตก็คือเขาจะ
เป็นทรงกระบอก
เป็นทรงกระบอกขึ้นไปจะต่างกับปทุม
ทรง ทรงกระบอกอัดแน่น ช่อดอกจะแข็งนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูสายพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นกลุ่มไม้กระถางเหมือนกัน
ค่ะ
เขาเรียกว่าพันธุ์สยามคราวซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่
สวยจัง
สีชมพูแล้วก็กลีบของเขาสีเขียวน้อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะสวยมากแล้วก็
สวยมากเหมือนพวงมาลัยเลยอ่ะ
หนึ่ง <laughs> หนึ่งกอก็จะมีหลายดอกมากเลยค่ะ
อันนี้
อันนี้แค่กอเดียว
ดอกนี่ก็คือกอเดียวอย่างนี้หนึ่งนี่แค่กำนี้
แค่นี้ค่ะ
อันนี้มีสี่ดอกเลย
มีสี่ดอกแล้วก็แตกกอดีค่ะแล้วก็ทน
แข็งแรงนะคะ
แข็งแรงค่ะตัวนี้แข็งแรงสวยมากค่ะ
เออกลีบแข็ง เหมือนกล้วยไม้เหมือนกันนะคะ
ค่ะเหมือนกล้วยไม้แล้วเวลาเราปักแจกันนะคะเราถอดเราดึงดอกเนี่ยไปปักแจกันเนี่ยอยู่ได้มากกว่าสองอาทิตย์นะคะ
โอ้โหอย่างนี้ร้านดอกไม้ยิ้มเลย
ยิ้มค่ะเพราะว่า
โรงแรมยิ้มเลย
ค่ะเพราะว่าอันเนี้ยอันเนี้ยคนส่วนใหญ่จะมาขอซื้อดอกที่ศูนย์เราไปจัด พวกพิธีแต่งงานดอกไม้งานบวชงานแต่งอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะเพราะทน
เพราะว่าทนค่ะ
ถึงถ้าเกิดอะอย่างงานบวชเนี่ยบางครั้งต้องมาอยู่กลางแจ้งแดดร้อนๆเขาทนไหมคะ
ค่ะ กลางแจ้งแดดร้อนเนี่ยอยู่ได้แค่วันเดียวนะคะวันถึงสองวันแต่ถ้าเกิดอยู่ในร่มเนี่ยอยู่ได้เป็นอาทิตย์ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเราไปปักปักแจกันเนี่ยที่มีมีน้ำอยู่ตลอดนะคะอยู่ได้หนึ่งเดือน
ขนาดนั้นเลย
จริงๆค่ะอยู่ได้หนึ่งเดือนเราต้องหมั่นเติมน้ำกับตัดตัดที่เป็นแกนมันนะคะเพราะว่าเวลาเวลาปักแจกันนานๆเนี่ยไอ้ตรงตัวที่ดูดน้ำเนี่ยจะเป็นลักษณะสีดำๆเพราะมีเชื้อเชื้อเชื้อราเชื้อแบคทีเรียอยู่เพราะถ้าเราตัดปุ๊บตัดตัวนั้นเล็มทิ้งๆทุกวันเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยท่อการดูดน้ำของท่อน้ำท่ออาหารเนี่ยจะดูดน้ำได้ดีขึ้น
อ๋อ
ดอกไม้ก็จะคงสภาพอยู่ได้เป็นเดือนค่ะ
โอ้ยนี่ก็เป็นเทคนิคนะคะใครที่ทำธุรกิจโรงแรมเนี่ยถือว่าเหมาะเลยเพราะว่าจะต้องอยู่กับดอกไม้ตลอดเวลาแล้วสามารถเอามาหมุนเวียนได้
ค่ะ ใช่ค่ะ หมุนเวียนได้ค่ะ
โอ้สุดยอดมาก
ค่ะดอกไม้ชนิด
คนไทยทำเหมือนกันไหมคะ
ทำค่ะ คนไทยทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าเป็นพืชที่อยู่ในเมืองไทยอย่างที่บอก
โอ้โหสุดยอดจริงๆคนไทยอ่ะยังมีอย่างอื่นให้เราได้ชมนะคะนี่เราเห็นนี่แบบ
ค่ะ
ละลานตาไปหมดเลยนะคะตั้งแต่เข้ามา
ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่ไม่ไม่ถึงว่าใหม่มาก แต่ว่าเป็นพืชอีกตัวหนึ่งที่ศูนย์เราเน้นเน้นขึ้นมามากขึ้นก็คือตัวของสับปะรดสี
ค่ะ อืม สับปะรด
สับปะรดสีค่ะ
สับปะรดสีอ่ะเราได้ยินบ่อยๆว่า
ค่ะ
ช่วงนี้เริ่มมีการนิยมของไม้ดอกสับปะรดเขาเรียกอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ สับปะรดค่ะ
เรียกสับปะรดเลย
ใช่ค่ะ คือเป็นตัวนี้เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ไม่ใช่ผลไม้
ไม่มีผล
ไม่มีผลค่ะ จะมีดอกแทน
มีดอกสวย
ค่ะสับปะรดสับปะรดสีเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือกลุ่มที่มีช่อดอกขึ้นมา กับกลุ่มที่ดอกกลุ่มที่ใบเนี่ยเป็นสี
อืม
เดี๋ยวเราจะให้ดูความแตกต่างนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นพันธุ์พันธุ์สับปะรดสีพันธุ์ไม้ขีดนะคะ
พันไม้ขีด
ค่ะ ช่อของเขาจะคล้ายแปลงไม้ขีดนะคะ
อ๋อใช่ใช่หัวดอกนี้เหมือนกันเลยไม้ขีดค่ะ
เหมือนไม้ขีดนะ ปลานี่ออกม่วงฟ้าค่ะ
อ่าเหมือนกันเลย
แล้วก็เรามาจัดตรงหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยเนื่องจากว่าลักษณะสีดอกเนี่ยเหมือนกับสีวันวันประสูติของพระองค์อะค่ะ
ค่ะ บรรสูต ค่ะโหสวยมาก
เราก็เลยโชว์ที่มุมนี้ แล้วก็สายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์โชว์ดอก
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูสายพันธุ์ที่เป็นสับปะรดสีแต่โชว์โชว์ใบ
โชใบ
สามารถให้ให้สีของของใบเนี่ยตลอดทั้งปี
ค่ะ
แต่ดอกสับปะรดสีอันนี้อยู่ได้ประมาณสองสัปดาห์เมื่อออกดอกแล้ว
อืมแต่แต่ต้นเขาจะตายไหมคะ
และเขาก็จะโทรมไป ต้นไม่ตายค่ะ เขาจะแตกกอขึ้นมา
แต่ดอกจะโรย
แล้วก็แตกกอแตกกอเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีดอกใหม่ขึ้นมาอีก คือดอกเนี่ยจะมีทั้งปีค่ะ
เอ่อระยะเวลา ระยะเวลาในการ
ประมาณสองเดือนค่ะสองเดือนจะมีครั้งหนึ่ง
สองเดือนออกดอกหนึ่งครั้งแล้วช่วงระยะเวลานี้อยู่สองสัปดาห์
ค่ะ อันนี้อยู่ประมาณสองสัปดาห์ ถ้าเกิดอยู่ในร่มอยู่ได้หนึ่งเดือน
ว้าว
อันนี้อยู่กลางแจ้งนะคะอันนี้อยู่กลางแจ้ง
อืม สวยมากอ่ะไปดูสับปะรดชนิดที่เป็นใบ
ไปดู อีกพันหนึ่งที่เป็นใบสี ใบสีเนี่ย ใบสีจะให้สีสีเนี้ย คือถ้าออกสีแล้วถ้าเป็นสีแดงเนี่ยค่ะ มีค่ะมีสายพันธุ์สีแดงสีชมพู แต่อันเนี้ยเป็นสายพันธุ์สีแดงนะคะ
สีแดง
เขาจะให้สีแดงเนี่ย แบบเนี้ยไปตลอดชีวิตของเขาเลย
อยู่อย่างนี้อ่ะถ้าเกิดเทียบกับต้นคริสต์มาสก็จะแดงเฉพาะฤดูหนาว
อยู่ ค่ะ แต่อันเนี้ยจะแดงตลอด
อย่างนี้เลยถาวร
ค่ะถ้าถ้าเขาถ้าต้นเขาสมบูรณ์เนี่ย เขาจะให้สีแดงตลอด
ยิ่งสมบูรณ์ยิ่งแดง
ค่ะ ยิ่งสมบูรณ์ยิ่งแดง และแต่การขยายพันธุ์ของเขาเขาจะแตกกอมาด้านข้าง แตกกอไปเรื่อยๆแล้วขยายพันธุ์โดยการ
ค่ะ
แยกหน่อ
แยกหน่อเหมือนกันแต่ไม่มีหัวให้เรารับประทานเหมือนกัน
ค่ะ ไม่มีหัวค่ะ
แต่ลักษณะของใบจะมีคมๆตรงนี้เหมือนกันเลยสับปะรดแป๊บเปียบเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันเล็กๆนี้ไม่ใช่หญ้า
ไม่ใช่ยากคือ
เป็นใบอ่อน
หน่อของเขาที่เขาแตกออกมา
แล้วเราก็แยกหน่อตรงนี้เป็นการขยายพันธุ์
แยกหน่อได้ค่ะ แยกหน่อได้ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเขาจะชอบที่แตกต่างกัน บางคนเขาจะชอบที่เป็นลักษณะช่อดอกขึ้นมาเลยบางคนเขาจะชอบที่แบบอยู่ทนนานก็คือใบเป็นสีเลย
เออ
แล้วมันอยู่ทั้งปี คือเป็นสีแดงทั้งปีเลย ดูเมื่อไรก็ยังแดงอยู่
โอ
แล้วแต่ค้นชอบค่ะบางคนบอกอยากเห็นดอกชอบดอกมากกว่า
ก็เลือกแบบ
ก็เลือกแบบนู้นไปแล้วก็ถ้าเกิดอยากเห็นเป็นใบเห็นดอกเห็นใบสีแดงทั้งปีก็เลือกใบเอาค่ะ
ค่ะ เออเลือกแบบนี้
ค่ะ
แทนต้นคริสต์มาสได้
ได้ค่ะในปีหน้าเนี่ยเราจะมีการพัฒนาสายพันธุ์ของสับปะรดเนี่ยสับปะรดสีเนี่ยให้มีมากกว่าสองสายพันธุ์
ค่ะ
ตอนนี้เรามีประมาณแค่สองสายพันธุ์
อืม
ค่ะแล้วก็ศูนย์เราก็จะพัฒนาพันธุ์ไม้ต่างๆเข้าไปทุกปีแล้วก็ถ้าเกิดใครจะมาท่องเที่ยวศูนย์เราเนี่ยเราก็ยินดีเปิดให้บริการทุกวัน
ทุกวันเลยและมีมีเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำอย่างนี้ไหมคะ
ทุกวันแล้วก็ในแต่ มีค่ะเรามีนักวิชาการหลายท่านค่ะ
อืม
สามารถที่จะถามได้ทุกคนเลยค่ะ
ถามใครที่สนใจดอกกระเจียว
ก็มาช่วงนี้ค่ะ
ช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมสามสิบเอ็ดสิงหาคม
ใช่ค่ะก็คือเรามีงานตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
ค่ะมาได้ตั้งแต่
ก็ยังมีเวลามาเที่ยวค่ะก็มาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น
มีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำแบบนี้ด้วย
มีมีค่ะแล้วก็มีพื้นที่ของเราเนี่ยมีสามร้อยแปดสิบไร่ก็ถ้าใครไม่สะดวกในการขับรถชมก็คือเราก็จะมีรถซิตี้ทัวร์
ค่ะ
พาชมทั่วทั้งสามร้อยแปดสิบไร่เรายังมีทุ่งปอเทืองให้เที่ยวกัน
ทั้งหมดนี่มีอย่างอื่นด้วยอีกเหรอคะ
มีค่ะเรามีโรงเรือนอีกหลายแห่งนะคะแล้วก็มีสวนแวร์ซายสวนกุหลาบอย่างสวยงาม
ค่ะ โอ
เรายังมีหลายจุดให้เที่ยวเยอะเราก็เลยต้องให้นั่งซิตี้ทัวร์แล้ววนดูประมาณสิบนาที
้ ค่ะ
ค่ะก็เรามีมัคคุเทศก์น้อยของโรงเรียนดอนคาใกล้ๆที่ทำงานของเราเนี่ยค่ะ
อืม
มาเป็นมัคคุเทศก์น้อยบรรยายให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวทั่วไป
ค่ะ
เพราะเราได้รับการฝึกอบรมจากศูนย์เราแล้วค่ะ
จริงแล้วหลังจากทุ่งดอกกระเจียวจะมีการโชว์พันไม้สายพันธุ์ไหนอะไรให้ให้เราได้ดูอีกบ้างไหมคะ
หลังทุ่งกระเจียวของเราเนี่ยก็จะมีช่วงของทุ่งทานตะวันค่ะ
ค่ะ
ทานตะวันเนี่ยจะมีประมาณสิบห้าวัน ก็คือหนึ่งถึงสิบห้าธันวาคมของทุกปีเราจะมีทุ่งทานตะวันสุพรรณบุรีแล้วก็มีประมาณสองร้อยไร่แล้วก็หลังจากทานตะวันเสร็จแล้วก็จะมีงานเทศกาลไม้ดอกเมืองหนาว
ค่ะ
คือเราจะมีทุ่งแกดูรัสหรือดอกคำมั่นสัญญา
อืม
ดอกคำมั่นสัญญาเนี่ยจะมี ประมาณสิบไร่ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีสายพันธุ์เฉดสีมากมายหลายสายพันธุ์แล้วก็จะมีสายพันธุ์ลิลลี่ซึ่งเป็นสายพันธุ์ไม้ดอกที่มีกลิ่นหอมมาก
แล้วสุพรรณบุรีเนี่ยมันก็ไม่ได้หนาวอะไรมากมายแล้ว
ค่ะ
ดอกไม้พวกนี้เขาจะอยู่ได้เหรอคะ
อยู่ได้ค่ะเราใช้ความรู้ทางวิชาการเนี่ยเข้ามาปรับ ปรับสภาพให้กับต้นไม้เนี่ยได้คุ้นเคยกับสภาพอากาศร้อนๆแบบบ้านเรานะคะแล้วก็สามารถเจริญเติบโตได้คือไม่จำเป็นต้องหนาวแล้วจะมีดอกไม้เมืองหนาวไม่จำเป็นค่ะคือเราอยู่ในที่ร้อนเราก็มีดอกไม้เมืองร้อนได้เมืองหนาวได้ค่ะ
ค่ะ เมืองหนาวได้อ่า
แล้วเราก็ปลูกโชว์แล้วก็มีความทนทานเนื่องจากว่าเราปลูกในที่ร้อนแล้วก็เจริญเติบโตในที่ของเรา
อืม
ไม่ไม่ไม่ใช่คือเอาของของหนาวอยู่ในห้องแอร์แล้วมาโชว์มาตั้งโชว์
มาโชว์ที่ในที่ร้อน
ใช่ค่ะอย่างนี้จะอยู่ได้แค่ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์
อืม
ค่ะแล้วก็
ก็เรียกว่ามีการปรับปรุงสายพันธุ์ให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของเรา
ปรับปรุง กับ ค่ะปรับปรุงปรับปรุงลักษณะนิสัยของต้นพืชอะค่ะ
อืม
แล้วก็ในช่วงเดือนมกราคมของทุกปีเราก็จะมีช่วงมหัศจรรย์ทิวลิปบานสุพรรณบุรี
ทิวลิปบานที่สุพรรณโอ้โห
ทิวลิปจะมีที่สุพรรณปีนี้ทิวลิปของเรานี่ค่อนข้างจะเยอะมากนะคะแล้วมีหลายสายพันธุ์มากขึ้นก็โชว์ในเมืองร้อนเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องใช้ห้องแอร์เลย
ตรงนี้เหมือนกันหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะจะมีโรงเรือนของเราอีกหลังหนึ่งโชว์ทิวลิปอย่างเดียวหลากหลายสายพันธุ์จะมีพันธุ์ไม้ดอกเมืองหนาวอีกหลากหลายชนิดมีไฮยาซินมีลิลลี่อาจจะโชว์ในนั้นด้วยแล้วก็มีพร้อมทุ่งไกโดรัสยาวไปถึงงานทิวลิปเลย
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้ยตายแล้วเสด็จ
ค่ะ
มาที่นี่แสดงว่ามาเที่ยวได้ตลอดปีเลย
ตลอดปีเลยค่ะคิดถึงเทศกาลใดคิดถึงวันแม่คิดถึงทุ่งกระเจียวคิดถึงวันพ่อคิดถึงทานตะวัน
ค่ะ
คิดถึงปีใหม่คิดถึงทิวลิป
ค่ะ
คิดถึงวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักก็คิดถึงสวนกุหลาบแวร์ซายของเรา
โอ้โห
เรามีสวนกุหลาบแวร์ซายไว้สำหรับจดทะเบียนสมรสได้ค่ะ
โอ้สุดยอดจริงๆสำหรับที่นี่นะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่วาสนามากขอบคุณมากค่ะที่มาให้ความรู้แล้วก็พาชมดอกไม้สวยๆทั่วงานเลย
เรา ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
นะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะกับบรรยากาศทุ่งดอกกระเจียวแล้วก็ดอกไม้อีกนานาพันธุ์เลยนะคะที่เราให้มาชื่นชมที่ศูนย์เพาะพันธุ์พืชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะคุณผู้ชมที่อยากจะมาเจอกับบรรยากาศแบบนี้นะคะก็มาได้ค่ะอยู่ที่อำเภออู่ทองนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีห่างจากตัวเมืองเนี่ยสักประมาณสี่สิบนาทีเท่านั้นเองนะคะก็มาถึงที่นี่ก็จะได้พบเจอกับบรรยากาศสวยงามแบบนี้หรือใครที่อยากจะได้ดอกกระเจียวหรือดอกไม้พันไม้ต่างๆผลไม้รากไม้ที่นี่ที่มีพันธุ์อยู่เนี่ยนะคะก็ซื้อกลับบ้านไปได้ด้วยราคาย่อมเยาชอบดอกกระเจียวดอกไหนถุงไหนนี่ยกไปได้เลยนะคะแต่ว่าอย่าเอากลับบ้านจ่ายตังก่อนแล้วก็จะได้พบเจอกับความสุขสวยๆงามๆแบบนี้ที่นี่สุพรรณบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการคนท้ายซอยแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท rawangpai ดอท คอม หรือส่งเรื่องราวดีๆที่คุณอยากรู้มาได้ที่ Twitter นะคะ แอท ปาล์มนิติ underscore อาร์ ดับเบิลยู ค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
She's gonna scream out, this is great. Oh my god, this is great. Yeah, I might mess around and get my college degree. I bet my old man will be so proud of me. But sorry, Pops.